มาประกอบกันแล้วก็ให้เห็นว่า ทุ่งพญานะ กำลังจะมุ่งสู่แหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับเมื่อกี้เห็นทางพี่ๆเนี่ยบอกว่าเอาทำกิจกรรมหนึ่งก่อนกิจกรรมนี้พร้อมนี้พร้อมผมมองว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่า โอเคไปทำกิจกรรมลานบั้งไฟ เสร็จก่อนเอาโครงสร้างพื้นฐานยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองว่า ณตอนนี้กิจกรรมมันออกมาแล้วเหลือเพียงแค่ว่ารายละเอียดมันอยู่ตรงไหน คราวนี้สำคัญสุดคนกลางเลย OTOP Trader ฉะเชิงเทรานะครับฝากนิดนึงผมมองว่า OTOP Trader ฉะเชิงเทราเนี่ยจะเป็นตัว รวมกิจกรรมของพี่ๆเนี่ยเพื่อจะขับเคลื่อนทุ่งพญาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวได้นะครับในตรงนี้ก็ เอาใจช่วยนะครับทั้งพี่ๆที่จะส่งโครงการ 11-12 โครงการแล้วก็ยิ่งจะเอาใจช่วย OTOP Trader ฉะเชิงเทราในการรวบรวมกิจกรรมทั้งหมดออกมาเป็นภาพรวมของทุ่งพญาก็คือการท่องเที่ยวทุ่งพญานะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีหน่วยงานอื่นเพิ่มเติมไหม